มาอีสานต้องมากาฬสินธุ์มาชมถิ่นวิถีชีวิตและของดีอลัมค่ามาค่ะมาพอกันอยู่กาฬสินธุ์จ้า กาฬสินธุ์มีของดีอลัมค่านั้นก็คือผ้าไหมแพรวาเป็นงานหัตถกรรมของชนเผ่าผู้ไทย ตั้งแต่เกิดมาเฮากะซึมซับการทอความเป็นผ้าไหมแพรวาอันทรงคุณค่าไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์ของลวดลายเอกลักษณ์ของการทอจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งลายพญานาคสิบสองแขนเป็นลายเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ภูมิใจในการที่จะได้ส่งต่อผ้าทอของชนชาวผู้ไทยซึ่งเธอท่านรู้สึกได้เลยว่าท่านได้สวมใส่ความเป็นสิริมงคลความเป็นราชินีแห่งไหมของผ้าไหมแพรวา
พวงมาลัยไม้ไผ่มองเดี่ยวเดอโลกไปอยู่ซีเลอร์คันเห็นกะเฮอขึ้นว่านี่คือบ้านกุดวา พวงมาลัยไม้ไผ่นั้นเป็นแรงศรัทธาของพี่น้องผู้ไทยกุดวากาฬสินธุ์ที่ผ้าเดียวได้เอ็ดมาจะน้ำจิตน้ำเจอต้องใช้สมาธิในการเอ็ดและเกิดความสามัคคีของพี่น้องในชุมชนจากไม้ไผ่ปองเดียวพัฒนามาเป็นของฝากของที่ระลึกเป็นมาลัยวิจิตรศิลป์งานชิ้นนี้ไปอยู่ซิเลอร์เขาโหจากวันนี้คือของบ้านกุดวาผู้ที่เอ็ดนั้นก็ศรัทธาที่บรรพบุรุษเฮาได้สร้างไว้คนรุ่นหลังก็พร้อมที่จะพัฒนาและสืบสานรักษาไว้ต่อไปครับ
ผลิตภัณฑ์จากผู้ไทยไฟงาม อุ่นเจอผู้ให้ ทึเจอผู้ฮับ โดยสายใยรักจะมือแม้ บรรพบุรุษของคนผู้ไทยอ่ะปุฝ้ายแล้วก็ได้ถ่ายทอดการทอผ้าทอมาเป็นเครื่องใช้ประจำบ้าน เป็นผ้าห่มเป็นหมอน ลูกสาวเยอะอ้อเฮินจะต้องจัดของสมมาต้องได้ใช้ผ้าทอมือที่พ่อแม่ทอไว้เอาไปประกอบเป็นของฝากของต้อนพร้อมภูมิใจการสืบทอดภูมิปัญญาผลิตภัณฑ์จากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
มองนี้อำเภอกุชินารายเป็นที่ผลิตข้าวเหนียวเขาวงอินทรีย์ที่ดีที่สุดข้าวคือตัวตนของเฮาข้าวคือชีวิตและเป็นวิถีชีวิตที่มีความสุข อยู่บ้านเฮาเนี่ยจะเป็นชุมชนผู้ไทยอยู่ติดกับเขาวงเป็นพื้นที่ จี ไอ เป็นพื้นที่ที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ร่วมกลุ่มกันเพื่อที่จะเอ็ดข้าวออร์แกนิกแล้วก็มีการแปรรูปเป็นขนมข้าวพองอบกรอบแบรนด์ฮังมี่อยากจะให้มาสัมผัสในพื้นที่ของเฮาที่เฮาตั้งใจที่จะเอ็ดข้าวออร์แกนิกเพื่อที่จะส่งต่อสุขภาพดีให้กับทุกคน
อร่อยล้ำชัวร์ทุกครัวต้องมีน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำเด้อค่ะ แต่ก่อนพ่อกับแม่นะพาขายปลาร้าตัวตามท้องตลาด พ่อแม่เติบโตมาอีกระดับหนึงแม่ก็เลยอยากเฮ็ดจังไดปลาร้านี่จังจะไปอยู่ในคู่ครัวเรือน ก็เลยมาปรึกษากับลูกคิดว่าเออเฮาต้องเฮ็ดน้ำปลาร้าบรรจุขวด
เริ่มมาต่อยอดกับแม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเฮ็ดให้เฮามีความรู้ได้เพิ่มมาตรฐานของสินค้าจนเฮาได้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจผู้บริโภค
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำของดีกาฬสินธุ์อร่อยชัวร์แซ่บนัวทุกเมนูค่ะ